สวัสดีครับ FC มอสทะเลทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราพามา ถิ่นเก่าเลยครับ คือพัทยาถิ่นเก่าของนายกสามารถเขานะฮะ วันนี้เราจะพามาย้อนดูกับอดีตยอดแอด ในอดีตท่านหนึ่งนะ ซึ่งอาจจะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว เป็นคนที่ใช้ศอกเก่งมาก
ดีที่สุด
ดีที่สุดจนบรรดาหลังจากเลิกชกมวยไปแล้วเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจมาพร้อม กับ ดาวรุ่งคนนี้มากเลยครับ ตอนนี้ผมขอแนะนำให้เจอกับยอดขุนพล เลยครับ
ศิษย์ไตรภูมิครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อยสวัสดีครับพี่สามารถครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเดิมที่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
ผมคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดแล้วมาอยู่พัทยาไงเนี่ย
พอผมเลิกมวยที่กรุงเทพแล้วผมก็ลงมาเที่ยวหาเพื่อนที่พัทยา
อ๋อ
มาเที่ยวมาดื่มมากินอะไรประมาณนี้
เริ่มเดิมทีนะครับ
ต่อยอายุเท่าไหร่
ชกครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ต่อยครั้งแรกก็อายุ12 ปีฮะ
12 หรอ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ต่อยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะแถวบ้าน
แล้วไปซ้อมกับใครยังไงการซ้อมถึงไปต่อยนึกยังไงถึงว่าเป็นมวยใครชักนำมาหรือว่ายังไงครับ
อ๋อเอาเริ่มแรกเลยนะฮะ
เริ่มใช่ครับ
เริ่มแรกเลย
คือว่าตอนเริ่มแรกก็ที่บ้านมันไม่มีค่ายมวยไม่มีอะไรฮะ
อ๋อที่ไหนนะที่ไหนนะ
พอดีที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
อ๋อร้อยเอ็ดตรงอุณหภูมิครับครับ
ครับ พอมันก็มีนักมวยเก่าที่มาจากกรุงเทพเขามีกระสอบมาห้อยไว้ใบหนึ่ง
ครับ
เดินไปโรงเรียนก็เตะทีหนึ่งเลิกเรียนมันก็เตะทีหนึ่งอยู่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็ไปมวยบ้านนอกเมื่อก่อนมันจะมีงานประจำปีบ่อยมาก
ใช่ใช่เพราะสมัยก่อนนักอีสานนี่นะก็
ครับ
งานวัดมีทุกวัน
งานศพยังมีมวยอ่ะ
ครับใช่ฮะใช่
วันหนึ่งอาจจะมี 2 งาน 3 งานด้วยมวยอ่ะ
ใช่
ใช่ครับพี่มาศใช่ครับ
อะไรไงต่อ
แล้วต่อยเยอะไหม
ก็ ตอนแรกก็ไปเปรียบก่อนฮะพอตัวเท่ากันอย่างนี้เขาก็พวกคนมองเขาปรบมือเอ๊ะได้ต่อยเลยได้แล้ว
อ่า
ครั้งแรกเป็นไงครับ
ครั้งแรกก็ชนะฮะ
ได้กันตัวอะไร
ได้ 30 บาทฮะ
พอ อาลีบา
มีแต่ตังเหรียญบาทใหญ่ๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเหรียญบาท 30 บาทไปโรงเรียนเดือนกว่านะ
30 30
แล้วการซ้อมก็ซ้อมแบบนั้นที่ไปต่อยอ่ะ
มันไม่รู้เรื่อง
ไม่ถามนิดนึงนะ พอเริ่มต่อยตรงนั้นแล้วนะเพราะว่า ไอ้น้องเองเข้ามากรุงเทพชื่อเสียงดีแล้วนะก็อยากรู้ว่าหลังจากนั้นในตะเวนต่อยแถวบ้านนอก กี่ครั้งประมาณกี่ครั้ง
เยอะไหม
โอ้เยอะ
ต่อยอีสานมาเป็นร้อยไหมก่อนจะเข้ามากรุงเทพเนี่ย
กว่าครับพี่มาศ
ต่อยเป็นร้อยเลยเหรอ
กว่าร้อย
โอ้โหก่อนเข้ากรุงเทพอะนะ
ก่อนเข้ากรุงเทพเพราะผมเข้ากรุงเทพช้ามากนะครับ
เข้าอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
นี่นะ
ผมเข้ากรุงเทพมาประมาณ อายุจะ20แล้วนะ
โอ้โหช้านะ
ปีไหนพ่อรู้ปีไหน
ช้า 20
อย่าบอกปีมาเสงและฉีดตกต้นนะ
ปีนี้จำไม่ได้
นึกจำไม่ได้
ก็ประมาณปีสาม
แต่
แล้วมวยดังๆที่เคยปะทะกันสมัยก่อนจะเข้ากรุงเทพมีชื่อเสียงชื่ออะไรบ้างพอจำได้
ต้นต้น ไทยอีสานนะที่ต่อย
ที่อีสานก็พวกเทิดเกียรติ
อ๋อต่อยพวกเทิดเกียรติ
เทิดเกียรติ โอ้เรียกว่าอะไรให้เทิดเกียรติ
พวก เร่งรัดถิตพงเทพพวก ที่เจ๋งๆในอีสานยุคนั้นน่ะต่อยกันแทบเกือบหมดในรุ่นเดียวกันเนี่ย
อ๋อแสดงมาระดับ
ใช่
ต้นๆของจังหวัด
นี่นะ คือนักมวยเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเข้ากรุงเทพไม่เหมือนกันอย่างเช่นยอดขุนพลเนี่ยเขาเปิดตัวครั้งแรกที่ซ้อมมวยเนี่ยเขาซ้อมแบบลักษณะว่าใจชอบมีศอกอยู่ไว้เตะไปเตะมาไม่ได้มีค่ายมวยตัวตนเพราะฉะนั้นนี่นะเกิดการเปรียบมวยเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ต่อยกันต่อยด้วยความสามารถของตัวเองแต่ไม่ได้ไปใส่อาศัยค่ายไหนซ้อมเลยใช่ไหม
ครับ ครับซ้อม
นี่นะเขาเรียกว่า
ซ้อมเองเหรอ แล้วหัวหน้าค่ายศิษย์ไตรภูมิใครอ่ะ
หัวหน้าค่ายศิษย์ไตรภูมินี่
คนในวงการมวยป่ะ
ในวงการมวยแต่ต่างจังหวัดไม่ค่อยเข้ากรุงเทพไม่ค่อย
อ๋
อ๋อ
มีชื่อ
อ
ในตัวจังหวัดในอะไรก็ไม่ค่อย
ก็ศิษย์ไตรภูมิมีไม่กี่ตัวมียอดขุนพลแล้วมีใครอีกอะไรยอดขุน
ครับ เมื่อก่อนก็มีพรหมลิขิตพายุน้อยทศเถียรทศกัณฐ์พวกนี้พวกชาติกระทิงพวกนี้
อ๋อ
อ๋อผม
อ๋อแล้วค่ายเขามีที่ซ้อมมาตรฐานไหมใช่ไหม
ไม่มีครับ
หรือใช้ชื่อค่ายแล้วแต่กระสอบไปแล้วก็เตะกันไปเนี่ย
เอาอย่างนี้จะได้เข้าใจง่ายชื่อค่ายเป็นชื่อวัดที่
อืม
อ๋
บ้านนะ
อืมอืมศิษย์
วัด
อ
ไตรภูมิ
ไตรภูมิคณาจารย์
อ๋อใช่
อ๋อ
และไอ้ที่ซ้อมเนี่ย ไอ้มีต้นไม้
อ่าแล้วก็แขวน
เอาแขวน
รู้แล้ว
กระสอบ
กระสอบแล้วก็มีลานแล้วก็
อ่าอ่า
ปั้มกันหยอกๆกันไปมันไม่มีเทคนิค
อ๋อ
ฟังนะครับ
การซ้อมอ่ะมันไม่รู้
FC รุ่นใหม่ทุกท่าน
ซ้อมตามซ้อมที่วัด
นะ ฟังนะครับ FC รุ่นใหม่ทุกท่านนี่จากปากคำของยอดแอดสมัยก่อนซ้อมงานวัดไม่มีเวทีและก็ไม่มีคนคุมด้วย
อืม
ใช้บังคับตัวเองซ้อม ดีบังคับตัวเองซ้อมเขายังเก่งได้
อืม
นะ
แล้วมวยค่ายมาตรฐานทุกวันนี้ทั้ง
โอ
โอ้โหกินดีอยู่ดีบำรุงดี
้ ไปดูเทปไปเนี่ยมึงดูเทปมาต่อยป่ะ
อ่าดูพวกนี้เราดูอยู่
โอ้โหแม่งมันเดินไปเรื่อยแต่มีติอยู่นิดเดียวแม่งชอบหมดแล้ว
<laughs> แล้วไปไงมาไงเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี้ยเป็นมวยศอกมาก่อนเลยว่ารู้ว่าเป็นมวยเข่ามวยฝีมือ
ใครสอนให้ศอกเลยเพราะว่าใช้ศอกได้ดีมากฟันได้ทุกท่า
เอาที่ผมพักรักจำดีกว่า
อ๋อ
อ่า
พักรักจำเลยเขาทำได้เว้ยทำไมชอบจังเลยอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยไปหัดฟันใบไม้อะไรตรงที่ระยะเท่าหัวเท่าอะไรเนี่ย
อืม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 
พอเจอปั๊บปั๊บปั๊บ
ฟักประมาณนั้นนะครับพี่ต้อย
นี่นะนี่นะนี่ความพยายามของคน
มวยไทยที่ว่าใช้ศอกได้ดีรุ่นก่อนหน้านี้ก็มี อนันตศักดิ์พันยุทธภูมิไอ้ศอกฝาน
เออตอนนั้นสั่งใช่
แล้วก็มาอันนี้พันศอกร้อยเข็ม
นี่
หลังๆมาพวกเมืองไทยพวกนั้นเรายัง ไม่ค่อยได้ดู
เฮ้ยเมืองไทยกูชอบนะเมืองฟันศอกดีนะแต่ว่าเมืองไทยยังสู้ไม่ได้ไอ้มันโอ้โหมันฟันทุกท่าเลย
อืม ไม่แล้วไอ้ฉายาพันศอกร้อยเข็มเนี่ยมันมาจากไฟไหนจำได้ไหม
สมัยสำโรงเวทีมวยสำโรงยุคแรกๆ
ที่ ตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพอะ
ครับ
ที่แสดงมึงก็ฟันศอกแตกมาตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพ
จำได้ไหมว่าฟันนึกตัวเองต่อยมวยนะที่ว่าอาวุธร้ายของตัวเองนะ มันเริ่มฟันตั้งแต่ใครมาก่อนใครไม่รู้ตอนที่ชกระดับไหน
โอ้อันนี้
พอจำได้ไหม
ก็ไม่รู้ว่ามีศอกมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ
ไม่มีครับพี่มา
เออละ
นี่ฟังดูนะ
เมื่อก่อนไม่มี คือเมื่อก่อนผมเป็นมวยเข่า
มวยเข่า
เพราะมันออกทุกลูกนะมันออกพยายามออก
เป็นมวยเข่าผมจะตีเข่าแรงตีเข่าเจ็บนะเมื่อก่อน
แล้ว
แล้วผม
อยู่
มวยบ้านนอกนะเขาพอต่อยเสร็จพ่อก็กินเหล้าขาวใส่น้ำตาล
แก้ช้ำใน
ครับ
ถึงทุกวันนี้มันยังกินอยู่นะมันปวดช้ำใน
อันนี้
เออ
เนี่ย
<laughs> กูก็กินเมื่อก่อนกูกินเหล้าขาวกับน้ำตาลแดงอ่ะ
เออ ก็พอช้ำในไปช้ำในมาหลายๆไฟก็เป็นคนกินเหล้าตอนนี้สูบบุหรี่ตอนนี้
อ่า อ่า
แรงไม่มีเอ้ยทำไงว่าจะไม่อยากต่อยห้ายกเราต้องมาฝึกศอกเอง
อืมอืม ศอกเพิ่มศอกมา
ครับเพิ่มศอกมา
อ๋อเนี่ยที่
มันจะได้ไม่ต่อยห้ายกนะฮะมันจะได้ไม่เปลืองแรงมันจะได้ไม่หมดแรง
การชกของเองนี่นะพาน200 เข็มนี่นะ
อืม
อยากจะทราบว่าเองนึกออกมาไฟไหนที่ฟันจนสงสารเลยเลือดท่วมเลยฟันเขาเนี่ย ที่คู่สู้แตกที่ฟันน่ะ
ก็สิงน้อยฮะสิงน้อยฮะผมได้เบือนหน้าหนีเลย
ไฟไหน ใครนะ
สิงน้อยสอประสาทพร
อ๋อไอ้สิงห์น้อย
โอ้สิงน้อยสมประสาทพร
ครับผมได้เบือนหนีเลย
เลือดท่วมเลือดเป็นไงลองเล่ามาให้ฟังนี้ไปในสถานการณ์
ก็คือว่าฟัน มันเปลือกมันตกลงมาเนี่ยเปลือกตาเนี่ย
เบิกตาเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อแสดงว่ามันแตกแถบนี้
แบบนี้
ครับ
แตกนี่แล้วเปลือกตามันห้อยลงมา
เปลือกมัน ย้อยลงมาใช่ครับพี่มา
มันย้อยลงมาเนี่ยมันแตก
นึกตัวเองนึกไป
ขอบคิ้ว
นึกในใจเนี่ย
ผมก็หยุดไม่ได้เพราะว่า
มันการกีฬาใช่
ครับเพราะว่าไฟแรกผมแพ้เขา
มันการต่อสู้พี่เข้าใจ พี่เข้าใจตรงนั้นพี่เข้าใจ
ถ้าผม
เพราะเราต้องแยกแยะมวย
ใช่
ครั้งแรกแพ้ก็เลยต้อง
แต่รู้สึกสงสารเลยไหม
ใช่ครับ
ฮะรู้สึกว่าเราเนี่ยสงสารใช่ไหมเห็น
สงสารนะทำไมหมอไม่จับสักทีอะไรประมาณ
อืม
อ๋อหมอเล่นไปเสียเหมือนมันตอนนั้น
เนี้ย ก็ไม่รู้ฮะ หมอก็
<laughs> หมอไม่กล้าจับหมอเล่นตรงข้ามอยู่
หมอไม่กล้าจับ
แล้ว
หมอคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีฟันสู้
เอาพี่ต้อยตั้งแต่ยุคลุมพินียกก่อนนะถ้า
อ่ะ
โอ้โหใช่โอ้โห
ใช่ไหมพี่ต้อยว่าไหมถ้าไม่เหมือนเลือด
หมอหมอหมอ
เนี่ย
ปากคอไก่ไม่มีจับ
ก็เป็นทหารนักสู้
หมอเขาเรียกหมอใจเพชรไง
แล้วทุกวันนี้เวทีไหนไม่รู้ไหม
ลุมพินีมั้ง
ทุกวันนี้
ลัง อ้อมน้อย
อ้อมน้อย <laughs>
หมอใจเพชร
พี่หมอกูเนี่ยแหละ
หมอใจเพชรอ้อมน้อย
เมื่อก่อนถ้าไม่จริงๆอ่ะหมอไม่มีจับอ่ะ
อืม
ทำไมนี่นะ
ครับ
ทำไมอันตรายจริงหมอไม่จับนะสมัยก่อน
แล้วกูถามจริงๆอะ ก็ด่ากันหาว่ากูพาเนี่ยกูแตกคนเข็มเนี่ย กบาลนี่ไม่ได้เย็บเข็มเลยกูหาว่าเย็บโรงพยาบาลเย็บเหี้ยไม่ได้เย็บเลยกูยังไม่บวชไม่เย็บเลยอาจารย์จากกูยังไม่บวชเนรเลยแต่เลือด
นะ ไม่ได้เย็บเลยแต่
มันเยอะ
อ่า
เนี่ยแล้วผมได้ยินข่าวมาว่า ต่อยแต่ละครั้งนี่ซ้อมมวยไม่กี่วันเนี่ยเหรอ นะ
ก็มีเต็มที่ก็มี 2 อาทิตย์ 14 วัน
เต็มกี่วันแล้วที่ว่าดีที่สุดเนี่ยที่เราตอนชกไฟนั้นซ้อมกี่วัน
14 วันฮะ2 อาทิตย์เต็ม
ต่อยก็ใครต่อยก็ใครตอนนั้น
ช่วงระยะหลังที่ว่าที่เข้ามาในลุมพินี เนี่ยแหละที่ผมจะเริ่มซ้อมตรงนั้น
อ
เมื่อืก่อนก็ 7วัน 3วัน
ม อยู่บ้านนอกก็ไม่เท่าไหร่แต่พอเริ่มเข้ากรุงเทพก็เริ่ม
ต่างอำเภออะไร ครับ
เนี่ยนะผมฟังแล้วนะมันเราผมจะได้จริงเลยเพราะถ้าเกิดอยู่ค่ายมวยมาตรฐานนะ
ซ้อมหนักขึ้น อยู่ค่ายดีๆแล้วได้แชมป์ไหมต่อยมวยได้แชมป์ไหม
โอ้มันดัง
ผมได้แชมป์แบนตัมเวทนะ
ของลุมพินี
ของเวทีลุมพินีแล้วก็ของราชดำเนิน
โอ้ได้แชมป์
เออนั่น
อ๋อสองเส้น
พร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลย
สองเส้นเลย ตอนชนะใครครับชนะใคร
ลุมพินีชนะใคร
ของลุมพินีของมวยชลบุรีนี่
อ๋อ
โอ้
เจริญ
ไอ้นี่
อมฤตอะไรแล้ววะ
ศักดิ์อเนื่องจำนง
เจริญศักดิ์อเนื่องจำนง
เออเจริญศักดิ์
ครับ แล้ว
ได้แชมป์ลุมพินีแล้วที่ราชดำเนินนะได้
ราชดำเนินได้จากไกรสุวิทย์ฮะไกร
ไก่สุวิทย์ศูนย์
ไก่ทวิตโอ้
ศูนย์กีฬาน้อง
กีฬาหนองกี่
มันไปดูวิดีโอฟันแกเดินหันหลังหนีเลย
กี
เห็นอยู่พวกนี้ดูวิดีโอแล้วศอกน่ากลัว
แต่มัน รู้ว่าอย่างว่าเขาไม่มีคนบังคับเลยนี่คือว่าซ้อมด้วยตัวเอง
พวกนี้ ดังมาด้วยตัวของเอง
บังคับตัวเองฮะบังคับตัวเองผมจะรู้เลยนะถ้าผมต่อยคนนี้ ผมจะซ้อมขนาดไหนผมถึงจะชนะเขาได้
อืมอืมอืม
มันจะรู้แบบเซนส์ของเราเอง
อืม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 
ทำแค่นี้สู้ไม่ได้เว้ย
อืมอืม
เริ่มชกตั้งแต
จากวิ่ง 3 รอบต้องวิ่ง4 รอบอะไรมา
อืม
่ปีไหน
อายุ12อ่ะ 12
12 ใช่ไหมเลิกแล้วลองเลิกนะ
ผมเลิกมวยประมา
อายุ
ปีไหนแล้วอายุอะไร
ณอายุ28นะ
อ๋อก็เยอะ
อ๋อเลิกปีไหนประมาณนี้
30กว่า
ประมาณพ.ศ. 2537 38 ประมาณนี้
โอ
อืมอื้มอืม
แล้วก็เข้ามาพัทยาเลย
เนี่ยค่าตัวสูงสุดนี่จำได้ไหมมาต่อยกับใคร
ค่าตัวที่ได้รับสูงสุด
ก็ ได้รองแชมป์มวยรอบอิซูซุครั้งที่2
ค่าตัวนะค่าตัวเอาค่าตัวเนี่ย
ค่าแหละตอนนั้นก็ 2-3 แสนกว่าไหม
ค่าตัวไม่มีฮะ
ไม่จะเอาค่าตัวยังไม่ได้รับ
เงินรางวัลน่ะ
ค่าตัวก็ประมาณ100,000
ที่เราต่อย
120,000อะไรมา
หัวหน้าค่ายหักหรือว่า
ก็หัวหน้าฮะ
ใคร
มันน่า
เขาดูแลเราไหม
เขาฮะ ขัดดูแลทุกอย่างกินซ้อมทุกอย่าง
ทุกอย่างเรื่องการบำรุงการฝึกซ้อม
ครับผม
ค่าเทรนเนอร์มี
ครับทุกอย่างเลย
อ๋อแต่ก็โอเค50-50
50 50ใช้ได้
มันก็โอเคแล้วแหละอย่างนั้น
เขาท้ายต่อยใครครับ
ครั้งสุดท้ายที่ผมเลิกเลยนะต่อยกับไมเคิล
สอสกุลพันธ์
ใช่ฮะไมเคิลธรรมเกษมเนี่ยต่อยที่
อ๋อธรรมเกษม
เวทีราชดำเนิน
จำได้ไหม
ก็
ที่ฉายาพานศอกร้อยเข็มเนี่ย
จำ
เริ่มแตก
ฟันใครแตกฟันใครแตกมากที่สุด
ที่ว่าลงมาฟันหลังจากนั้นสื่อมวลชนแล้วให้
พานศอกร้อยเข็มแต่มันได้ฉายามันตั้งแต่สำโรงแล้วนะ
ฉายาเลย
มีไอตอนที่ไอฉายา
ได้
ตอนแรกเขาก็ไอผมชื่อขุนนะ
ขุน
ไอขุนศอกร้อยเข็มไอพวกเซียนมวยในเวทีสำโรงเขาชอบเรียก
อ๋อชื่อเล่นชื่อขุน
ครับ
และที่ว่าผู้สื่อข่าวตั้งให้เป็นทางการนะที่เข้ามาต่างประเทศ
ก็เลยไอ้ขุนศอก
ก็คือ
จอมศอกร้อยเข็ม
ชนะใคร
ก็เริ่มจากสำโรงก็เข้าลุมพินีเข้าราชดำเนินมาก็เขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็น
อ่ะ จบ
พานศอกร้อยเข็มมาให้
อ๋อพานศอก
ก่อนจะพานเนี่ยนะฟังนะก่อนจะเปลี่ยนพาน200 เข็มนะมันต้องมีไฟที่คุณที่ชนะใครจนแตกเละแล้วเขาถึงได้ตั้งอยู่ตรงเพราะไง
มันแตกทุกไฟครับ
ทุกไฟอ่ะฟันแตกทุกไฟเลยอ่ะ
แตกเกือบทุกคนน่ะ
ทุกคนเลยเหรอ
ครับ
สูงสุดที่คู่ต่อสู้ที่แตกเนี่ยกี่เข็มจำได้ไหม
สิงห์น้อยฮะ
สิ่งน้อยสอประสาทพรกี่เข็ม
สอประสาท ครับ เกือบ30อ่ะ
โอ้โหกี่แผลวะน่ะ แผล
3 แผลฮะ
สามแผลโอ้ยแผลเกือบ10 เข็มอ่ะ
มันฟันในไก่ดูวิดูนี่ดูเทปเมื่อคืนนี่เองนะ
อ่า
ฟันไก่ดูวิโอ้โหแม่งฟันไอ้หันหลังไอ้ไก่ดูวิหันหลังให้ใครง่ายๆ
อ่า
ไอ้มันก็พูดค่อยบ่ยันเหมือนกัน
อืม <laughs> ก็น่าได้สมฉายาผานศอกร้อยเข็มแล้วต่อยมวยมันตั้งแต่เริ่มต่อยจนเลิกมวยเนี่ยเรามีเงินเก็บมีอะไรไหม
มีแต่เที่ยวอย่างเดียว
มือเงินเก็บตรงไหนไม่ต้องคิดหรอกครับเพราะคงจะพอๆกู
เที่ยว
แต่เนี่ย ไฟไหนที่นี่ฟังพี่ก่อนไฟไหนที่ยังคิดว่าดีใจและภูมิใจประทับใจมาก ที่ในความรู้สึกเองว่าโอ้โหแม่ง
กูชนะคนนี้แม่งกู
หรือว่าเป็นไฟไหนที่เราภูมิใจ
ภูมิใจมากเลย
พูดจริงๆนะไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ ไอ้ที่ผมดีใจหรือภูมิใจนะ
เออ
ผมหรือว่าไอ้ตัวเฮ้ยเราทำได้เหมือนที่เราคิดอะไรประมาณบางทีนะบางทีผมแพ้เพราะยังแอบรู้สึกภูมิใจลึกอยู่คนเดียวอ๋อเราแพ้เพราะนี่เมื่อก่อนมันมีการแก้ทางมวยอะไร
อืม
เออ
ไอ้เราไม่รู้ตรงนั้นเมื่อก่อนเนี่ยเรียนถูกเรียนผิดมาเราไม่รู้อะไรทั้งนั้น
อืมเราซ้อมกันเอง อืม มึงมีไหมต่อยมวยนักมวยในดวงใจเนี่ยที่ว่าเราเป็นยอดมวยมาแล้วโอ้ยนักมวยตัวนี้แม่ง เราชอบอ่ะ เขาเรียกว่าไอดอลมีไหม
มีอยู่คนเดียวฮะ
ใคร
ในใจนะแต่ไอ้รองลงมาก็มีอยู่หลายคนอยู่
อืมอืมอืม
พี่มาศฮะ
พี่มาใช่ไหม พี่ก็ไม่ค่อยอยากถาม ถามไอ้นักมวยมันก็ไม่รู้จะตอบต้องพี่มาศ
จริงนะพี่ เพราะว่า ความศรัทธาไงฮะ
อ่า
คนอะไรคนตัวคนเดียวเป็นได้ทุกอย่างนักมวยก็เป็นมวยไทยก็เป็นแชมป์มวยสากลก็เป็นแชมป์นักร้องก็ได้ดาราก็ดีอะไรคนอะไรมันจะมี
ดารา
ตอนนี้กูไม่ได้เป็น
พรสวรรค์มาให้ทุกอย่างรูปหล่อก็
พี่ไม่ได้เป็นอย่างเดียวตอนนี้คือโควิด
เนี่ยมาก แล้วก็ไฟที่เจ็บตัวที่สุด
ที่เจ็บตัวที่รู้ว่าเจ็บนะต่อยไอ้ชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยนะ
อ๋
ที่ว่าตลาด
ที่โดนเตะขานะ
อ พี่ตะขอชาชายน้อย
ไอ้หนุ่มไอ้เนี่ยโอ้
อ่าฮะ
<laughs> ไอ้นี่โอ้โหมนุษย์เหล็กไอ้
ยไอ้นั่นแม่
ครับที่
มนุษย์หินจูเนียร์ไอ้เนี่ย
ไอ้ตอนเช้ารู้สึกมันเดินมันเจ็บไหมพี่มาศมันถึงรู้ว่าตัวเองเจ็บเพราะ
โอ้ยมันเตะขาแรง
<laughs> ครับ
ก็มันไม่ค่อยพร้อมเนี่ยมันซ้อมมากี่ไฟมาต่อยแล้ว
ให้
ซ้อมมากี่ไฟมาต่อยแล้วมันก็จะมามากมันไม่ซ้อมมันไปหรือจะซ้อม3-4ไฟต่อยแล้วก็
อ่ะ
มวยอีสานสมัยก่อนนั้นถ้ากูรู้นะ
อืม
อย่างเงี้ยมันพูดถูกต้องเลยเมื่อกี้7 วันแม่งต่อย3 งานจริงไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยบางคนก็พูดไปก็ไม่เชื่อจริงๆแล้วซ้อมเป็นต่อย
ใช่ แล้วมีไหม ก็มวยอีสานเนี่ยส่วนมากแทบจะไม่เคยซ้อมข้างล่างไปใช้บนเวทีจริงเนี่ยเป็นสถานที่ฝึกซ้อม
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนนะมวยขาหลุดมาแต่ตัวแล้วโอ้โหเก่งมาก เพราะอะไรป่ะประสบการณ์แต่ว่าจะไปเร็วต้องกรอบหน่อย
อืมมีไหมต่อยมวยมีสมัยก่อนมีเคย มีใครคิดจะจ้าง
ล้มมือมีนะ
ล้มมีอะไรไหมสมัยก่อน
มีคนไปติดต่อไหม
มันก็มีฮะแต่ลักษณะ
มีแต่เรา
ผมจะขอบคุณครับเฮียผมไม่เดือดร้อนอะไรผมจะพูดผมรู้ไงเขามายังไงผมก็พอรู้นะ
ไม่เอา อ่า อืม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 
<laughs> แต่ก็มีก็มีอยู่ครั้งเดียว
อ๋อ แต่
มีครั้งเดียว
ต่อยใครนะ ที่มันติดต่อ
ไม่ได้พูดกัน
อ๋อ
ผมเดินคุมน้ำหนักอยู่ขี่รถเข้ามาจอดข้างหน้า
ของกู
เออ
แล้วเปิดประตูออกมา
เออ
อันนี้แบงก์ก่อนแบงก์พันไม่มีมีแต่แบงก์ 500 พันไว้
ไม่มีแบงค์ห้า
ไม่ร้อยเออ
เต็มเจ๊เอ๋ข้างหน้าบอก
เออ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 
อืมอืม
ผมมองผมก็รู้แล้วผมเลย
เออ
สวัสดีครับพี่ผมไม่เดือดร้อนผมก็วิ่งคุมน้ำหนักไปต่อผมไม่สนใจ
เออ
ก็ยัง
ขอโทษนะพี่ได้ผมถาม
พูดเลย ถามเลยน้อง
ว่า เคยคิดจะล้มมวยไหม
ไม่เคย
ผมถามพี่มาศด้วย
ไม่ อย่างพี่ไม่เคยคิด
พี่นะไม่เคยคิดจะล้มมวยเลยแต่ถามว่าเคย
เหตุผลครับผมอยากรู้ว่า
เหตุผลเหรอกูล้มมาทำไมมันไม่ใช่สันดาน
ครับ
กูตั้งใจมาต่อยไม่ใช่สันดานกู
ของมึงต่อยได้คาตังคาตัวเต็มอยู่
ผมเนี่ยกลัวบาปกรรม
อ่าอ่าอ่า
เพราะเมื่อก่อนผมอ่านหนังสือมวยพวกเดินลิงพวกอะไรเก่าๆพวกลุงซื้อมาอะไรมาเนี่ยเอาไปทำอะไรก็ชิบหายหมด
อ่าอ่าอ่า อืม
มันเหมือนเป็นบาปเป็นกรรมผมถึง
ใช่
มันเกาะใจผมอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ
เราก็เลย
ผมไม่เอาเลย
ไม่คิดที่จะล้ม
มันโดนลูกพี่เราขอร้องอะไรมานะพี่
พูดอย่างนี้มึงทำไงอ่ะ
ครับทำแล้วปฏิเสธไม่ได้พี่
ก็นั่น ปฏิเสธไม่ได้ก็ส่วนมากต้อง
แล้วก็เงินกูไม่ได้นะ
<laughs> มันจำเป็นนะพี่มาศเนาะ
นักมวยจะเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยคือ
มา
ลูกพี่ขอ
นี่ไม่ยอมกูได้ตังค์นะ
ครับ
อืม
กูไม่ได้นะไม่บาทก็ไม่ได้นะ
อ่า อ่า
ค่าตัวมึงกูให้กูบอกมึงยังไม่รู้เลยไว้นั่นน่ะ
อืม
ผมพอผมเลิกมวยจากกรุงเทพมาผมก็มาอยู่
พูดดังนิด พูดดังนิด
พัทยา อยู่พัทยา 5-6 ปี
มาอยู่กับใครพัทยาเริ่มแรก
มาเที่ยวหาเพื่อนนะ
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อนเยอะเพราะพอมีเพื่อน
อืมอืมที่พัทยาเนี่ย
ครับพออยากออกกำลังกาย ทำไงว่ารู้สึกอึดอัดก็เลยมีบาร์มวยฮะพี่มาศบาร์มวยอยู่พัทยา
อ่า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 
มาพัทยาเมื่อก่อนพี่ว่อน
ใต้
รู้จักไหม
ไม่ตอนนั้นพี่วันที่หลังพี่วันแรก
ครับรู้ฮะ
เอ้ยไอ้นี่ก็อยู่ผมรู้จักว่อนนะ
ผมทันพี่ว่า
ๆมึงทันพี่วันเหรอ
ครับ
โธ่
พี่วันตอนหลังก็ไม่ได้ทำพี่วันอ่ะแกสมัยแซนบอกเก่านู่นน่ะ
กูรู้ ก็กูจะมาต่อยกูหนีโกยต่อยแม่งมี
อ่า
แกทำอยู่มาลินนะ
ใครต่อยกู
อ๋อ
เมื่อก่อนอาจารย์วัดครับผมมาทันอยู่มาลิ
ช่วงหลังทำอยู่มาลิน
พี่
น
ว่อนก็ดังอยู่พออยู่นี่แล้วก็มายังไงมารอเป่ามาเลย
อ๋อ แล้วมาอยู่เพชรรุ่งเรืองนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
มาอยู่เพชรรุ่งเรืองก็เป็น10 ปีแล้วนะพี่มาศแต่ผมไม่เข้ามาเวทีมวยเฉยนะเนี่ย
โอ้ อ่าอ่าอ่า
มันด้านหลังมันจะเป็นป่าแล้วมันจะมีไก่ชนมีอะไรผมก็อยู่ด้านหลัง
อ่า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 
พอมันไม่มีกินมึงมาล่อไก่
สังสรรค์กันอยู่ฝั่งโน้นนะ
อืม
นะพอเราไม่มีกินมึงก็มาดักยิงไก่ หรือเปล่า
ไม่มันมีทุกอย่างตรงนั้นมันสนุก
อ๋อ หรือว่าล่อไก่
ไอ้ที่ผมได้เข้ามาตรงนี้ก็เพราะซินวี่นะ
อ๋อซินวี่เมื่อกี้นู่นเห็นเดินเมื่อกี้ไอ้ซินวี่อ่ะ
ครับ ซินวี
ใช่ครับ
ฝรั่งไอ้ซินวี่ผู้หญิงอ่ะ
่ ผู้หญิงอ่ะ
รู้จัก
เข้าไปหาพี่สอนมวยให้หน่อย ไอ้ผมก็ผมไม่สอนมวยเลยนะพี่มาศเนี่ยผมไม่สอนไม่
อืมอืมอืม
แต่กูได้ยินข่าวมึงกินเหล้าเมาชิบหายเลย
อะไรผมไม่ยุ่ง ก็เมื่อก่อนครับตอนนี้ก็
เขาว่าติดอันดับ1 ใน 10เนี่ยนะ
หนึ่งในสาม
หรือกินแล้วกิน
จะรอขึ้นชิง
หรือว่ารอจริงอย่างเดียว แต่ว่ายอดขุนพลนี่นะ ดังมากในต่างประเทศนะครับเพราะว่า ฝรั่งคนนั้นมันชอบฟันศอกเลยลูกศิษย์ก็เยอะ
ก็เนี่ยก็ไอคนที่อยู่ต่างประเทศนะที่ได้คุยกับมันนี่ก็คือลูกศิษย์มันโทรหาไอ้นี่นะเราถามมันเคยมาเรียนไหมไม่เคยมาเรียนแค่นี่แต่ชอบ เสื้อนี่ใส่ศิษย์ไตรภูมิยอดขุนพล
มึงไม่มาเก็บลิขสิทธิ์ด้วยอะไรคิด
ฮะ
น่าเก็บลิขสิทธิ์เลย
<laughs> เราเห็นมันใส่เสื้อมาเราก็เลยอ่านอ๋อมันบอกมันชอบคนนี้มาก
อ๋อก็เลยมาอยู่นี่แล้วมีเมียมีลูกเมียคนที่ไหน
มีครอบครัวมีอะไรไหมตอนนี้
มี เหมือนมีก็เหมือนไม่มีฮะเพราะต่างคนต่างอยู่ครับ
เลิกกัน อ๋อแล้วลูกก็กี่ขวบ
ลูกคนหนึ่งฮะ
ลูกเมื่อกี้
ลูกสาว 21 ปีแล้ว
โตโตแล้ว 21
ก็เมื่อกี้ไปลูกใครลูกมึงสามคนนะ
ใครฮะ
ลูกมึงว่าสามคน
อันนั้นไม่ใช่บ้านผมมันอะ
อ้าวแล้วมึงบอกลูกลูกมึง
ไม่ใช่ลูกคนที่เจ้าของร้านค้าเขา
อ๋อแล้วเด็กของคนในสมใจดีนะโอ้โหดีว่ะ
ครับมันเก่งนะ
นะ
ครับ
เออเด็กๆพอเด็กตัวเล็กเนี่ย
อ่า แล้วตัวนี้ก็สอนอยู่ที่นี่ก็พักกินอยู่ที่นี่เลย
ไม่ครับผมเช่าห้องหาไปนี้ประมาณสัก100 เมตรนะพี่มาก
อ๋อก็เช่าห้องอยู่ที่นี่เลยอืมอืมอืมแล้วกลับร้อยเอ็ดบ่อยไหม
ครับ ก็ตั้งแต่มาพัทยาเนี่ยเกิด เพิ่งมากลับบ่อยๆก็2 ปีหลังนี่แหละ
อื
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่คิดอยากกลับบ้านพอเจอไอ้โควิดในตอนนี้
ม อืม
ผมก็เริ่มเปลี่ยนเบนเหมือนกัน ไปทำ
อืม
แล้ว
กำลังจะเริ่มทำบ้านว่าจะไปทำค่ายมวยเล็กๆอยู่ที่
เออ
แล้วที่ร้อยเอ็ดนั่นเรามีที่ดินมีอะไรไหม
มีอยู่ฮะ
เออมันก็น่าจะกลับไปทำอะไรนะ
เออ
ไอ้โคกหนองนาเนี่ยเห็นด้วยนะสนับสนุนเลยนะ
ใช่ครับกำลัง
ตอนนี้หาเงินสักก้อนหนึ่งไปทำกลับไปที่บ้านนี่นะ
โคกหนองนาเนี่ยทำเล็กๆพออยู่พอกิน
ไม่ หาเงินสักก้อนตอนนี้นะโควิดนะหาเงินไม่ง่าย
อืม
เงินที่หาง่ายมากคือไปสมัครรบไปอยู่เคนนะ
ยิงปืนให้เป็นเลยพี่
เออ
เอ้ยโอ้ยยิงผมมา
<laughs> ไม่ได้เรียนมาเนี่ยเอากำปั้นไปต่อยครับจะไปถึงเขาได้ไงมันไม่ใช่ต่อย
เออ อืม
มึงร้อยเอ็ด
มวย
เฮ้ย รู้ได้ยินชื่อไอ้ขนุนเหล็กไหม
ขนุนเหล็กเคยฮะ
เออไอ้มันตามไหมหาผมไปบ้านมาบ่อย
มา
ร้อยเอ็ดอ่ะ
ก็มันลุกมันอยู่อีก
ลูก
มันเก่งนะแต่แม่งหนีกลับบ้านหนีกลับบ้านหนีกลับบ้าน
ครับเมื่อก่อนเก่งขนุนเหล็ก ขนุนเหล็กลูกเจ้าแม่ลำไยนะ
ซ้อมไม่ไหว เออ
ใช่ฮะ
อืม
มันเก่งไอ้หำอีกซ้อมไม่ไหวหนีกลับบ้าน
แล้วสรุปแล้วมึงต่อยมวย
ไปตาม
สรุปแล้วมึงต่อยมวยมานี่ถึง200-300 ครั้งไหม
ผมว่าน่าจะกว่านะพี่มาศ
กว่า200-300เหรอ
เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเอาตามต่างจังหวัดนะอาทิตย์หนึ่งต่อยบางที3 ทีวันหนึ่งต่อย2 ทีก็มีอะไรประมาณ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเข้าใจเลยนะว่ามวยอีสานที่บอกว่าต่อยทิ้ง200-300 ครั้งเราเชื่อนะ
ไอ้คนที่บอกดังๆบอกต่อยมีกี่ครั้งคุณไม่เชื่อ
อย่างไอ้ ไม่ต้องอ่ะ ไม่อย่างไอ้แสนชัยเนี่ย500 ครั้งอยู่ว่าไอ้แสนชัยอ่ะ
เออใช่
กว่าครับอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้พวกนี้กว่าอย่างพวกไอ้บงไอ้บาสเนี่ยเพราะพวกนี้กว่าจะโตมันต่อย
กว่า
ต่อยเนี่ย
มาหลายร้อยแล้วอ่ะ
มาต่อยเป็นฟอร์ม
ครับใช่
ไอ้พวกนี้เอาเวทีมวยเป็นที่ซ้อมอ่ะ
ใช่ครับพี่ต้อยต่อยเป็นซ้อมใช่ใช่
มันอยู่แค่ดังๆแล้วป่านนี้แม่งได้เงินด้วยเพราะตอนนั้นนี่มันซ้อมเองขึ้นมายอดแอดนะ ไม่เป็นเต็งจ๋า
มันซ้อมอยู่ต่างจังหวัด
แล้วมันไม่แล้วมันปล่อยใครจากไฟนี่แม่งโคตรมัน
มัน พูดจริงๆนะมันไม่มีหลักการซ้อม
ไม่
อืม
เรียนถูกเรียนผิดมาผมมาเข้าใจมวยไอ้ตอนที่ผมมาอยู่ค่ายป๋าเวกเนี่ยพี่มาศ
เลิกแล้วเหรอ
อ๋อเลิกแล้ว
ไอ้ตอนไปปลายแล้วนั้นน่ะไอ้ที่ป๋าเวกซื้อผมมาอยู่ที่
อืม อ๋อมันเคยอยู่กับป๋าเวกด้วยเหรอ
ครับ
บอกเขาซื้อมาเหรอ
นี่ผมมาเข้าใจไอ้มวยไอ้ตรงนี้นะ
ที่ว่ามีการแก้ทางมวยอะไรนะ
การซ้อมหลักการซ้อมการ
เออ
หลายๆสิ่งหลายอย่างเกือบทุกอย่าง
เออ มี
แต่พี่ว่ามึงน่าจะกลับไปทำอะไรที่บ้านมา พี่ว่าใช้ชีวิตอย่างนั้นมันมีความสุขอยู่
ตอนนี้มึงฟังเนี่ยตอนนี้เราต้องเข้าใจมันด้วยมันก็อยากกลับแต่นี้มันต้องหาทุนสักก้อนหนึ่ง
ครับ มันไม่มีตังค์นะตอนนี้ผมกำลังจะ
เออ
ผมไม่เคยเก็บเงิน ผมเริ่มมารู้จักเก็บเงินได้ตอน2 ปีหลังเนี่ย
ตอนเนี้ยนะ2 ปีหลังเนี่ยนะ
ตอนนี้เนี่ยเพราะผมอยากทำอยากได้บ้านอยากทำบ้านอยากทำค่ายมวยจะทำ
นี่มึงฟังพี่นะ
อืม
แบบ
ไอ้น้อง
พี่เห็นด้วยนะน่าไปทำมันจะมีความสุขบั้นปลายอยู่
ทำอัตภาพ
มึงมาพี่กลับบ้านอย่างนี้นะมึงฟังนะคนนั้นมึงกลับบ้านนะมึงบอกมาเดี๋ยวกูหาสปอนเซอร์เอากระโปรงกระสอบไปให้มึง
อ่า
โอ้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณ
แล้ว
อย่าง
มากครับ
นั้นมันไม่ยากอ่ะเดี๋ยวมึงไปทำถ้ามึงจะนั่นนะ
ไม่ยากหรอกขอให้มึงไปก็เดี๋ยวพวกกูหนูเองอะ
ครับ
เดี๋ยวพี่หาสปอนเซอร์ให้
แล้วพวกเด็กบ้านผมนะถ้าขอมันมีสถานที่หน่อยแค่นั้นแหละ
เออใช่
เออ
มัน
ใช่ใช่
มึงขาดเหลืออะไรมึงโทรบอกพี่ต้อยบอกพี่มาศ
เพราะตอนนั้นกูเคยไปที่ประจานคุณเรศอะ
ครับผมครับผม
เดินเข้าไปในเขามีงานวัดนึกเขาหาไม่ต่อยมวยในงานวัดไงเดินเข้าไปปั๊บนะ
อืม
มึงรู้ไหมอะไรสหายดีสน้อยชื่อเป็นกรรมการนี่ครับ มึงคิดเอาแล้วกันใช่ไหมแล้ว
สหายดีเซลน้อย
ยุคนี้นะยุคนี้มันเจริญแล้วเนี่ยนะ
อ่า
เด็กพวกนั้นจะเกิดมีการฝึกซ้อมที่ดีเนี่ยจะไปไกล
ใช่
ถูกไหม
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณยอดขุนพลด้วยนะที่ให้เกียรติรายการช่องมอสทะเล
ใช่ครับ
นะขอบใจมากเลยเนาะ
ที่ให้มาสัมภาษณ์นะโอเคแล้วถ้าขาดเหลืออะไร
ขอบคุณมาก
อยากให้ฝากอะไรกับ คติกับนักมวยรุ่นใหม่หน่อย
นักมวยรุ่นหลานแล้วเด็กๆเนี่ยว่า
รุ่นที่เราต่อยมาเพราะอะไร
จะหันมาต่อยมวยเป็นยังไงอันนี้พูดเลยพูดเลยครับ
เรา ฝากเขาไว้หน่อยนึงว่าอยากจะเป็นนักมวยที่ดี
หรือจะฝากบอกแล้วน้องว่าทางบ้านว่าเตรียมตัวนะพี่จะกลับไปบ้านแล้วจะไป สอนมวยให้มาลาวีนเมืองกรุงอะไรบอกไปได้เลยครับ
มัน
ฝากมวยรุ่นใหม่ไว้หน่อย
ต้องใช้เวลาครับ
ทำไมพูดเลยลองพูดเลย
ก็คือว่าถ้า
นู่นพูดตรงๆนู่นเลยมองกล้อง
จะฝากเรื่องมวยนะพวกมวยรุ่นหลังรุ่นใหม่ไม่มา
ดังนิดนึง
เพราะทุกวันนี้มวยเป็นธุรกิจไปประมาณเนี้ย
อืม
เราจะไปเรียนแบบมวยแม้มวยไทยแบบเมื่อก่อนมันก็ยากเพราะหัวหน้าค่ายอะไรเขาก็บังคับอะไรประมาณนี้
อืม ก็อยากดังก็ต้องอดทน
ครับ
ต้องฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้น
ครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับ
อืม
ผมอยากไปทำค่ายมวยอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิที่บ้านน่ะ
อ่า
เพื่อส่งเสริมพวกเด็กๆขึ้นมามันจะได้ต่อยอดไปเรื่อยแต่เพราะ แถบสุวรรณภูมิจะมีมวยอยู่ไม่ขาดไม่มีตลอดเนี่ย
อืม
มันทุกวันนี้มวยมันแทบไม่มีแล้วจัดมวยก็ไม่ได้อะไรมัน
โอ้โหแบบภูมิใจจริงมากอันนี้แล้วเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับนักมวยรุ่นเก่าๆเราจะต่อยอดไปถึงเพราะว่าเราต้องยอมรับทุกวันนี้นะฮะอาชีพมวยไทยเนี่ย เป็นหนึ่งอาชีพนะมา
เป็นอาชีพที่ครู
และเป็นอาชีพที่คนจนไม่ต้องลงทุนด้วยเพียงแต่เอาจิตใจ
อืม
นะ
ร่างกาย
ร่างกายกับพยายามฝึกซ้อมรู้จักหน้าที่การฝึกซ้อมแค่นี้ต้นทุนส่วนอาจารย์การฝึกสอนนะไม่ต้องกลัวครับ เรามีพวก มีประสบการณ์กันแล้วเนี่ยเรากลับไปสอนก็ได้
อืมได้ได้
เพราะฉะนั้นขอให้ ประสบความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตนะน้องนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบใจมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบใจมาก
ขอบคุณครับ
โอเคโอเคนั่นแหละมึงขาดเหลืออะไรถ้าเกี่ยวกับมวยเดี๋ยว
ครับผม
โทรมาหาพี่มีเบอร์เพราะเดี๋ยวพี่ยุ่ยนายกเอง
พี่
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ ประวัติของยอดขุนพล ศิษย์ไตรภูมิพรานศอกร้อยเข็มนะ อยากให้ลูกน้องนี่นะไปดูเทปซื้อสวอตเขาเอาไปศึกษา นะครับ ครูพักรักจำ ใช้ได้ครับ เขาถึงได้ดังทุกวันนี้นี่ถ้าเกิดไปอยู่ค่ายใหญ่ๆมาตรฐานนะโอ้ชื่อเขาจะต้องดังมากกว่านี้แน่นอนนะครับ และคลิปหน้า อย่าลืมนะครับเราจะพาท่าน ขึ้นไปภาคอีสานนะครับขอนแก่นไปพบกับอดีตนักมวยดังระดับยอดมวยไทยหลายท่านเลยครับคอยติดตามนะครับว่าเขาคนนั้นคือใครสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ